สวัสดีทุกท่านนะครับ พบกันกับผม fullmag อีกเช่นเคยนะครับ นอกจากจะรับชมได้ทางช่อง YouTube แล้วนะครับ ก็ยังสามารถรับชม ได้อีกหนึ่งช่องทางเพิ่มเติมก็คือทางช่องทาง Facebook นะครับ ชื่อเพจ fullmag นะชื่อเดียวกันนะครับ มี สมาชิกท่านหนึ่งนะครับ สอบถามผมเข้ามาในเพจนะครับว่า เอออยากให้ผมทำ รีวิวเกี่ยวเรื่องของวิธีการดูหมายเลขทะเบียนปืนนะครับ ก็เป็นคำถามที่ดีนะฮะ ผมเองก็ก็อยากทำคลิปแนวนี้ด้วยนะครับ ก็ได้ไปสืบค้นข้อมูลมาได้จำนวนหนึ่งนะครับ ซึ่งวิธีการดู เครื่องหมายทะเบียนนะครับ เครื่องหมายทะเบียนจะเป็น ใจความสำคัญเลยนะครับ ว่าปืนกระบอกนั้น จะเป็นปืนที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเป็นปืนที่ มินเมต่อกฎหมายนะครับ หรือปืนบางประเภทก็ ผิดกฎหมายมาเต็มๆเลยนะครับ ก็คือสวมทะเบียนนะครับ จริงๆแล้วเครื่องหมายทะเบียนนั้นก็ถูกกำหนดขึ้นมาตั้งแต่ สองสี่เก้าศูนย์ นะครับ หลังจากที่มีการ ตราขึ้นมาให้เป็นกฎหมายนะครับว่า อาวุธปืนที่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนทุกกระบอกนะครับ จะต้องมีเครื่องหมายทะเบียนนะฮะ เครื่องหมายทะเบียนไทยนะครับ ก็คือต้องเป็นเลขไทยนะครับ นะครับ อย่างนี้นะครับ ทุกกระบอกไปนะครับ ปืนที่ได้รับอนุญาตนะครับ จะต้องเป็นอย่างนั้นนะครับ แล้วทีนี้เราจะ รู้ได้ยังไงล่ะจะปืนแบบเนี้ยมันมันมีทะเบียนก็จริงอ่ะมันมีเลขทะเบียนไทยก็จริงอ่ะ มันถูกกฎหมายไหมนะครับ มันผิดกฎหมายไหมนะครับ หรือว่าเรามองไม่ออกเลยนะฮะ สำหรับท่านที่ซื้อปืนใหม่ๆหน้าร้านนะครับ หรือว่าปืนสวัสดิการอย่างเงี้ยนะครับ ก็เรื่องเครื่องหมายทะเบียนนั้น ตัดปัญหาไปได้เลยนะฮะ รับรองว่าไม่มีปืนสวมทะเบียนนะฮะ อย่างแน่นอนนะครับสำหรับปืนสวัสดิการหรือปืนใหม่หน้าร้านนะครับ แต่ปัญหานี้นะครับ จะเกิดขึ้นกับคนที่ไปซื้อปืนเก่าเข้ามานะครับ หรือมีคนนำปืนเก่ามาขายให้นะครับ หรือปืนใหม่นะฮะ แต่ทะเบียนเก่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ หรือคนที่ไม่รู้ หรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับ ซึ่งวิธีการดูเลขทะเบียนมันดูง่ายๆนะครับ ทีนี้ วิธีการดูทะเบียนนะฮะที่ หลังจากปี สองพันห้าร้อยสิบแปด มาแล้วนะครับ ดูง่ายๆนะครับ คือเขาจะเอาเลขปีที่นำเข้านะครับ เป็นเลขสองหลักตัวหน้านะครับ อย่างเช่นปืนกระบอกนี้นะครับ หกหนึ่ง นะครับ ปืนสวัสดิการกระบอกนี้นำเข้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ ซึ่งผมก็ไปซื้อปืนปี หกสอง นะครับ ปืนกระบอกนี้นะฮะ นี่นะฮะวิธีการดูนะครับแล้วก็ เราจะดูได้ง่ายๆนะก็คือสองเลข สองเลขหน้านะครับสำหรับปืนที่มีเลขทะเบียนเจ็ดตัวแล้วก็แปดตัวเท่านั้นนะครับวิธีการดูอย่างนี้นะครับ ถ้าเลขทะเบียนมีเจ็ดตัวแล้วก็แปดตัวนะครับท่านต้องสังเกตสองตัวหน้านะครับว่า ไอ้เลขสองตัวหน้าเนี่ยมันเป็นเลขอะไรนะครับ อย่างเช่นกระบอกเนี้ยกทแต่เลขตัวนี้เป็นแปดตัวนะครับเป็นเลขแปดหลักนะครับ ท่านก็จะรู้ได้เลยนะครับว่าหกหนึ่งนะฮะ เป็นปีที่นำเข้านะครับนำเข้าปีไหนก็ต้องตอกเลขปีนั้นนะครับเพื่อสะดวกและง่ายกับการตรวจสอบนะครับ อย่างเช่นกระบอกนี้นะครับกทหกหนึ่งนะฮะ นี่ถ้าเกิดผมจะไปซื้อปืนมือสองเขานะผมก็รู้ได้เลยนะครับเอ้ย เลขกทหกหนึ่งนะฮะแล้วมาดูใบป สี่ แล้วก็ออกทะเบียนปีหกสองหรืออาจจะออกปีหกหนึ่งก็ ก็แล้วแต่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเป็นเรื่องที่เป็นไปได้นะครับ นั่นคือเรื่องที่ถูกต้องนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ปืนบางกระบอกนะครับ ดังที่บอกว่าไม่รู้ที่มาที่ไปนะครับอย่างเช่นสมมติว่าปืนกระบอกเนี้ย ปืนสวัสดิการอย่างเงี้ยอย่างเช่นกล็อกหรือว่าสวัสดิการอย่างปืนเอาเซ็กซเออร์ก็ได้ฮะ ปืนใหม่ๆยี่ห้อใหม่ๆเลยนะฮะเหลือทะเบียนเพียงแค่สี่ตัวเลยนะฮะท่านจะคิดว่ามันเป็นยังไงนะฮะ มันก็ผิดผิดธรรมชาติของมันนะครับเพราะว่าปืนเป็นปืนรุ่นใหม่นะครับ ปืนรุ่นใหม่นะครับปืนรุ่นใหม่ๆและยี่ห้อใหม่ๆนะครับ เมื่อ ปืนรุ่นใหม่ๆยี่ห้อใหม่ๆนะครับมันก็ต้องมาหลังปีหนึ่งแปดอยู่แล้วละครับ อย่างน้อยเขาก็ต้องเอา เลข ที่นำเข้าสองตัวหน้าขึ้นไว้ เป็นเลขปีที่นำเข้านะครับ วิธีการดูเลขทะเบียนนั้นก็ดูง่ายๆอย่างนี้นะครับ แต่ก็มีปืนบางประเภทนะครับที่ ที่เป็นปืนเอ่อ นำจดนะครับที่เขาจะไม่เข้าหลักเกณฑ์พวกนี้นะครับ ปืนนำจดก็จะเป็นทะเบียนประเภทที่ หลักสิบหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นนะฮะ ก็จะเป็นตัวเลขง่ายๆขึ้นมาเลยนะครับอย่างเช่นผมอยู่จังหวัด สมมติว่าผมอยู่ ปราจีนก็แล้วกันนะฮะ ก็เป็นปจหนึ่งนะฮะทับหนึ่งสองสามสี่ห้านะฮะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเลขนำจดนะครับแล้วก็ในใบทะเบียนก็จะระบุไว้ด้วยนะครับว่านำจดหรือขึ้นทะเบียนนะฮะ แต่ก็ ถ้าเกิดมีการรับโอนกันต่อไปนะฮะนี่แหละครับมันเป็นปัญหาที่เราต้องมาขบกันว่าเฮ้ยถ้าปืนมารับโอนมากี่มือแล้วล่ะอะไรเงี้ย ก็วิธีนี้แหละครับเราถึงจะต้องใช้วิธีการดูหมายเลขทะเบียนนะครับ นี่นะครับ การดูหมายเลขทะเบียนก็ง่ายๆตามนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกท่านคงจะชอบ คลิปนี้นะครับแล้วก็ วันนี้ก็ขอคุยเรื่องการดูหมายเลขทะเบียนไว้ง่ายๆคร่าวๆเพียงแต่เท่านี้นะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรมาคุยกันก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ แล้วถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับและที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดแชร์นะครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับผมส่วนคลิปนี้สวัสดีครับ